สวัสดีครับ ก็อยากจะมาพูดคุยพบปะสังสรรค์นะครับ แบ่งปันนะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับ สิ่งที่เราไม่รู้นะฮะเราก็ต้องถามผู้รู้นะฮะอย่าเก็บไว้คนเดียว อย่าเก็บถามไว้ในใจคนเดียวนะครับ ถามให้ดังไปเลยนะครับ ถามให้ดังๆทางโซเชียลนะครับ หรือว่าไปหลังบ้านนะครับ กับครูบาอาจารย์ที่เราคิดว่าเป็นที่ปรึกษาทางใจเราได้ดีที่สุด เป็นที่ปรึกษาและให้ความรู้แก้ไขกระจ่างได้นะครับ สิ่งที่เราไม่รู้ก็จะได้รู้นะครับ เพราะฉะนั้นบางท่านก็ไม่กล้าไปถามนะครับ ผู้รู้ ถ้าเราไม่กล้าเราก็จะรู้ไหมครับ แล้วผู้รู้เขาก็จะจะมีข้อมูลมาบอกเราไหมครับ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่กล้าเข้าไปถามท่านนะท่านก็คงไม่ใจดำท่านท่านเป็นระดับ creator ผู้มีประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับ ผ่านๆมา ทั้งผิดหวังสมหวังครับท่านผ่านมาหมดแล้วครับ ทั้งดราม่าทั้งคอมเมนต์ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ในโลกโซเชียลประสบการณ์ในทางเส้นทางที่ท่านได้เดินมาช่ำชองนะครับ ก็จะมีประสบการณ์ตัวนี้แหละมาสอนพวกเรานะครับแล้วก็กฎระเบียบหลายๆอย่างที่ทำแล้วมันติดตรงไหนกฎชุมชนนะครับทำแล้วมีปัญหา ท่านก็จะนำมาบอกทำเป็นคอนเทนต์ทำเป็นคลิปมาบอกหลายๆท่านหลายๆอาจารย์ยิ่งยิ่งเพื่อนๆอยากจะได้ข้อมูลจริงๆนะเข้าไปดูไลฟ์สดในการสอนแนวทางในการให้ความรู้อย่างนี้นะฮะกับ creator กับครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะท่านเข้าไปไปฟังฟังให้มันจบนะฮะชั่วโมงหนึ่งก็ฟังฟังได้สาระดีสำหรับ creator ที่เพิ่งเริ่มทำใหม่ๆอย่าไปอย่าไปรำคาญ อย่าไปขี้เกียจอย่าไปเป็นข้ออ้างนะครับในการที่จะไปหาข้อมูลที่จะไปฟังนะครับ เพราะมันเป็นประโยชน์กับเราทั้งนั้นนะครับ มันเป็นการปฏิสัมพันธ์กับสมาชิกนะครับ creator รุ่นพี่แล้วก็ครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านสอนเป็นการปฏิสัมพันธ์เป็นการเปิดเปิดการมองเห็นของเราในไปในตัวนะครับ ที่เราได้ไปคุยกับ creator เขาดังๆนะแล้วก็เขาตอบคอมเมนต์มาอย่างเงี้ยมันเป็นมันจะเป็นการเปิดค่ามองเห็นนะฮะต่อต่อไปอีกนะฮะเพราะว่าคอมเมนต์นี่สำคัญนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมว่าแต่ละท่านนะฮะผู้ติดตามมีหลักแสนหลักหมื่นนะฮะไม่ใช่หลักพันหลักร้อยเหมือนพวกเรานะเราไปตอบคอมเมนต์ยาวๆข้อมูลสร้างสรรค์นะฮะที่ไม่ผิดกฎระเบียบไม่ผิดกฎสังคมออของ กฎชุมชนของ Facebook เขานะฮะที่เป็นข้อห้ามใหญ่ๆนะฮะ มันก็ ไม่น่ามีผลอะไรที่จะทำให้เราต้องไป ไปติดขัดตรงนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็พยายาม ศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะ แล้วก็ไปถามครูบาอาจารย์ เพื่อเอามาปรับปรุงเอามาปรับแต่งให้เรา มี มีทักษะ ในการสร้างคอนเทนต์ไปใน ในหลายๆ คลิปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เรียนรู้ เข้าใกล้ชิดครูบาอาจารย์เข้า สอบถามผู้ที่รู้สิ่งที่เราไม่รู้ก็จะได้รู้ก็จะได้กระจ่าง อันนี้ก็เป็นคลิป สั้นๆมาบอก มาแนะนำเพื่อนสมาชิก ที่กำลังเริ่มใหม่นะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากที่รับฟังจนจบ สวัสดีครับ